ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหนองบัวระเว ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้มุ่งมั่นพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ที่มีความโดดเด่นทางด้านสังคม วัฒนธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมรักษาสืบสานภูมิปัญญา และวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น นำสู่การพัฒนาตนเอง ให้เป็นแบบอย่างของความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา อันเป็นรากฐานในการสร้างคนดีคนเก่ง คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปของชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการร่วมกับส่วนราชการอย่างแท้จริง พร้อมสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น ให้มีความสมบูรณ์ เกิดความสะดวกในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และมุ่งเน้นการท่องเที่ยว โดยชุมชน เพื่อการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลากหลาย ในการอนุรักษ์ สืบสาน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่ชุมชนตลอดไป ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหนองบัวระเว ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้สนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาผู้คนในชุมชนให้มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินงานชุมชนคุณธรรมในเชิงระบบ ขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ภายใต้แม่บท แผนส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงวัฒนธรรม ให้เกิดเป็นรูปแบบที่มีความชัดเจนและตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลสูงสุดอย่างต่อเนื่องและตลอดไป